สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์วิธีการใช้ Google Doc นะ Google Doc เปิดได้ที่ไหน อันดับแรกเราต้องเปิด Google Chrome นะคะ ก่อน แล้วก็ทำการล็อกอินด้วยอีเมลของเรา ถ้าทำงานกับองค์กร โรงเรียนอะไรเงี้ยก็ใช้อีเมลของโรงเรียนเพื่อ ที่เราจะได้แชร์ไฟล์ของเราไปให้เพื่อน ได้ช่วยแก้ไขหรือคอมเมนต์ได้นะคะ ก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วเมื่อล็อกอินเข้าไป ตั้งค่ารูปโปรไฟล์อะไรเรียบร้อย มันจะมีจุดเก้าจุดที่อยู่ข้างๆชื่อเราเสมอ อันนี้ให้กดเข้าไปค่ะ เราจะเจอ Account ของเรา Gmail Google Drive Doc Sheet Slide ต่างๆ เหล่านี้ก็จะเป็นแอปที่ Google ให้เราใช้บริการ ซึ่งตัวนี้ Google Drive จะทำหน้าที่ตัวแทนเหมือนกับ thumb drive หรือ Flash Drive ของเราที่จะเก็บข้อมูลของเราไว้ ทุกครั้งที่เราทำงานบน Doc Doc เหมือน Word นะคะ Sheet เหมือน Excel แล้วก็ Slide เหมือน PowerPoint มันจะ auto save เข้าไปให้ใน Drive ของเราทันที คราวนี้เราจะไม่ต้องห่วงเรื่องของการเอางานเซฟใส่เครื่องต้องเสียบ thumb drive เราจะไปเปลี่ยนเรื่องของการห่วงว่าอินเทอร์เน็ตมีไหม จำรหัสเข้าอีเมลได้หรือเปล่า <laughs> เราต้องไปจำเรื่องนั้นแทนค่ะนะคะ แล้วเราก็จะสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ บนมือถือเราก็ลงแอปเพิ่มไว้ แล้วก็ลงทะเบียนอีเมลไว้ ก็จะสามารถเปิดได้เหมือนกัน หรือว่าเราทำที่บ้าน เสร็จแล้วมันก็จะ auto save เมื่อเราไปที่โรงเรียนไม่ได้เอาเครื่องคอมไป แล้วก็เข้า Google Chrome เข้าอีเมล แล้วก็ password ไป แล้วก็จะสามารถเปิด Drive ของเราเพื่อทำงานต่อได้นะคะ อันนี้เราจะเข้าไปส่วนของ Google Doc นะ แล้วก็จิ้มไปเลยค่ะ เขาจะมี template ให้เราใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราบางทีเราต้องใช้เพื่อประชุมอะเราไม่รู้ว่าต้องการรูปแบบแบบไหน template แบบไหนเราก็ blank ไปก่อน ก็เป็นหน้าเอกสารเปล่า ซึ่งหน้าตาของ Doc ตัวนี้ก็จะคำสั่งต่างๆ ก็จะไม่เหมือน Word การใช้งานการตกแต่งต่างๆ ก็จะไม่ได้มีเหมือน Word นะคะ แต่ว่าก็มีความสะดวกสบายหรือลูกเล่นบางอย่างที่ช่วยอำนวยความสะดวกเราได้เหมือนกันนะอ่ะเปิดมาครั้งแรก ถ้าเราลงทะเบียนแล้วด้านขวามือก็จะเป็น โปรไฟล์เรา เมื่อเราพิมพ์อะไรลงไปมันก็จะเซฟเข้าไปสู่ Drive ของเราเสมอ อ่ะ คราวนี้ตั้งชื่อไฟล์ ยังไม่รู้แหละ จะพิมพ์งานอะไร ถ้าสมมุติเราพิมพ์ไปแล้ว ว่า ทดสอบการใช้ Doc บางทีเรายังไม่ทันได้พิมพ์หรอกค่ะ หัวข้อ นี่มันจะเซฟให้เราอัตโนมัติเห็นไหมพอพิมพ์แล้ว all change save in drive นะคะ automatically save in drive แล้วก็ถ้าเรายังไม่ได้ตั้งชื่อเรามาคลิกตรงนี้ เขาก็จะทำการสุ่มว่า เนี่ย ไอที่เราพิมพ์เมื่อกี้น่าจะหัวข้อ มันก็จะเซฟเป็นหัวข้อให้เราได้เลย หรือถ้าเรารู้สึกว่า เอ้ย ฉันพิมพ์หัวข้อตรงนี้แต่ฉันไม่ได้อยากได้ อยากไม่ได้ชื่อนี้ ไม่อยากได้ชื่อนี้ก็เข้าไปคลิกแล้วก็แก้มันได้นะคะ ทดสอบ ทดสอบการใช้งาน G G O แบบนี้ก็ได้ เปลี่ยนก็ได้ หรือให้เขาสุ่มแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการพิมพ์ไป การใช้งานครั้งแบการใช้งานครั้งแรก โอ้ my god การใช้งานครั้งแรก ตึงก็สามารถปรับได้ตัวหนา ตัวเอียงขีดเส้นใต้ เปลี่ยนสีได้ ไฮไลท์ได้นะคะ ถ้าต้องการย้อนกลับก็ undo แบบนี้ก็ได้ ปรับไซส์ได้ แต่ว่าเวลาเราใช้ Word อ่ะ มันจะมีไซส์ สิบหก ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราต้องการใช้ไซส์ สิบหก เราก็ไปจิ้มตรงในช่องนี้แล้วเปลี่ยนเป็น สิบหก เขาก็ทำให้เราได้อยู่เหมือนกัน ส่วนฟอนต์ ฟอนต์ที่ให้มาเบื้องต้นเนี่ย มันจะเป็น Recent เป็นแบบ เป็นฟอนต์ธรรมดา ซึ่งถ้าเราต้องการได้ฟอนต์เยอะมากขึ้นไปตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมเพิ่ม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย ก็แค่ add font more font ตรงนี้นะ ในตัวเขาเองเขาจะมีของเขาค่ะ ตรงนี้ all script หมายถึงทุกภาษาเลย จะโชว์หมด ให้เราอยากได้ฟอนต์ไหนหา แต่มันเยอะ มันจะรูดเยอะมากกว่าเราจะเจอ ฉะนั้นเรา เลือกต้องการเลือกฟอนต์ภาษาไทยก่อน เราก็ไปหาที่ ไทยค่ะ มันจะมีตัวอย่างฟอนต์ภาษาไทยให้เรา ค่อนข้างเยอะ อยากได้ฟอนต์ไหนก็ทำการเลือก คราวนี้ของเรามันเป็นเครื่องหมายถูกหมดแล้ว ก่อนเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นไม่มีติ๊กถูก แต่อันเนี้ยขวามือของเรา my font คือฟอนต์ของเราเนี่ยมีหมดแล้วค่ะ มันก็เลย มีเครื่องหมายถูกแบบเลือกเลือกเลือกหมดแล้ว อยากได้อะไรก็เลือกเลือกเลือกแล้วก็โอเค มันก็จะทำการโหลดตัวฟอนต์เนี้ยเข้ามา เข้ามาใช้ใน doc ของเรา ซึ่งก็มีหลายภาษานะคะ ภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาอะไรก็ได้ เลือกเอา จุบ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  นี้นะคะ ก็ทำการเลือก เราก็จะได้ฟอนต์ที่น่ารักน่ารัก ใช้การใช้งานได้อย่างนี้ หรือถ้าหน้าจอเรามันเล็กเกินไป สายตาไม่ดีเริ่มไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ นะคะ อ่ะ สังเกตเห็นกล่องบวกนี่ไหม อันนี้คือคอมเมนต์ add comment นี่คือความสามารถอย่างหนึ่ง คือใน Word ก็มีค่ะ แต่ว่ามันจะมีลูกเล่นเพิ่มเวลาเราแชร์ไปให้เพื่อน บางทีเพื่อนจะทำได้แค่คอมเมนต์ แต่แก้ไม่ได้ นะคะ อ่ะ คราวนี้เราพิมพ์และ เราต้องการให้เพื่อนมาช่วย พิมพ์ข้อมูลกับเราขณะประชุม จะทำอย่างไร ไปที่ขวามือค่ะ ตอนนี้มันยังเป็น private to only me ก็คือ ไฟล์ของฉัน ฉันแก้ของฉันคนเดียว ไม่เกี่ยวกับใคร คราวนี้ต้องการจะให้เพื่อนช่วย คลิกไปที่คำว่าแชร์ค่ะ มันจะมีให้สองรูปแบบในการแชร์ คือการใส่ อีเมลของเพื่อน ลงไป สมมติอ่ะ ใส่ลงไป ก็แอดไปได้ หลายคนก็ได้ค่ะ กี่คนก็ได้ แล้วก็เวลา ส่งกรุณา เลือกตรงนี้ก่อนค่ะว่าจะให้เพื่อนช่วยแก้ไหม ถ้าให้เพื่อนช่วยแก้ให้ติ๊กที่คำว่า can edit can comment ก็คือพิมพ์ได้แค่ในกล่องคอมเมนต์ขวามือที่เมื่อกี้ชี้ให้ดู หรือว่าแค่ ฉันส่งให้เธอดูเท่านั้น เพราะฉะนั้นเธอดูอย่างเดียวคือ can view นะคะ แบบนี้ก็ได้ แล้วส่งเซ็น อันนี้มันก็จะแชร์ไปในสู่อีเมลของเพื่อน หรือ แชร์อีกแบบหนึ่งคือเรามีกลุ่มไลน์ส่วนใหญ่ มีกลุ่มไลน์มีกลุ่ม Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องการจะแชร์ลิงก์ไฟล์เนี้ยให้เพื่อนไปเลย กดที่ตรงนี้ค่ะ copy the link and turn link sharing on กดตรงนี้เสร็จแล้ว เขาจะให้เรา copy link แต่ก่อน copy ไปแชร์เพื่อน เช็คก่อนค่ะ ที่สามเหลี่ยมว่าจะให้เพื่อนทำอะไรกับมันหรือเปล่า ถ้าอยากให้เพื่อนช่วยแก้ anyone at โรงเรียนรุ่งอรุณ with link can edit นะคะ เพื่อนจะได้เปิดเข้าไประหว่างที่ประชุม แล้วก็ช่วยแก้ไปกับเราได้ อันนี้นะคะ จริงๆ ลูกเล่นของการแชร์มันมีเยอะแบบนี้ ตรงนี้เป็น can edit ชัวร์แล้วนะ ทำการ copy link ค่ะ มันก็จะลิงก์ copy to clipboard ให้เราเรียบร้อย เราก็เพียงแค่เข้าไปแชร์ในนี้ในเพื่อน แชร์ให้ใคร แชร์ให้เพื่อน แล้วก็กดวาง แล้วก็ send ให้เพื่อนไปเลย ส่งเหมือนส่งข้อความปกติ เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มก็จะเข้าไปใน document ของเราได้เนี่ยนะคะ เราก็จะทำการแก้ เมื่อมันมีการแก้ มีคนเข้ามาแก้ณบริเวณตรงเนี้ยจะมีรูปไอคอนว่ามีใครเข้ามาช่วยแก้กับเราแล้วบ้างนะคะ อันนี้ก็สามารถเอามาแชร์ด้วยกันได้ รวมถึงการแทรกตาราง ก็ยังคงทำได้ แทรกรูปภาพก็แทรกได้ แต่อันนี้จะน่ารักหน่อยตรงที่เราสามารถอัปโหลด from คอมพิวเตอร์ หรือจาก Drive ของเรา หรือจากกล้องของเราก็ได้ ถ้าบางทีเราทำงานบนมือถือนะคะ หรืออันนี้ก็น่ารักดีค่ะ Search the web ไม่ต้องไปเปิดอีกแท็บหนึ่งเพื่อหารูปภาพแล้วก๊อปจากรูปภาพมาแปะในนี้ search ในนี้ได้เลย แล้วก็ search เลย cat cartoon ถ้าต้องการให้พื้นหลังเป็นแบบโปร่งใสก็ใช้ พี เอ็น จี ก็ได้ส่วนใหญ่ภาพมันก็จะเป็นโปร่งใสมาให้น้องแมวน่ารัก สมมุติเราเลือกรูปนี้มันก็จะมีติ๊กถูกหนึ่ง one select เลือกหลายรูปก็ได้ค่ะ เขาก็จะแบบติ๊กให้เราอะแต่สมมติอยากได้แค่รูปนี้อะก็คลิกคำว่า insert มาแล้ว รูปนี้ก็สามารถปรับย่อได้เหมือนใน Word ค่ะ แต่ลูกเล่นในการจัดวางจะน้อยกว่า Word นิดนึง คือถ้าเราไม่สังเกตบริเวณแถบคำสั่งด้านบนนะคะ ถ้าเราไม่ได้ติ๊กที่รูปภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราติ๊กปุ๊บ มันจะมีคำว่า Image Option ซึ่งเป็นลักษณะของการจัดวางข้อความที่แบบหลีกเลี่ยงข้อความได้อยู่ประมาณ สาม รูปแบบนะคะ Open Text Positive Motion อะไรเงี้ย ก็เลือกการวางรูปภาพได้ประมาณนี้ เลือกมาปุ๊บอย่างนี้ก็ได้ ก็จะได้ตกแต่งรูปภาพได้ หรือว่าเราต้องการไม่เอาอ่ะรูปนี้ยังไม่สวย insert ใหม่ได้ไหม Replace image ก็เลือกใหม่ก็ได้ แล้วก็อันนี้แชร์อีกเพิ่มอีกอันนึงนะคะ เอาไว้สำหรับเพื่อนครูเวลาเขียนคอมเมนต์ประเมินผล ก็อันนี้ไปที่ Tool จะมีคำว่า voice typing ซึ่งมันจะอ่านจากเสียงเราแปลเป็นคำพูด นี่เราพูดภาษาไทย กรุณาไปเลือกภาษาก่อนค่ะ ไม่งั้นเขาเลือกแปลไม่ถูก ฉลาดนะเนี่ยเราเนี่ย มาที่ไทย แล้วก็เลือกพูดได้เลย แล้วเรากดเป็นรูปไมโครโฟนสีแดง เขาก็จะทำการแปลงเสียงของเราเป็นไฟล์งานที่เราไม่ต้องพิมพ์ เราไม่ต้องเมื่อย บางครั้งบางทีเราคิดที่จะเขียนประเมินผลเด็ก แต่ว่าความคิดมันไปไวกว่าความสามารถในการพิมพ์ของเราก็ใช้ลูกเล่นตัวนี้ได้ดีเหมือนกัน แต่ถ้าต้องการวรรคกด space bar ค่ะ ที่แป้นพิมพ์ แล้ววรรค พอเขาจะยาวไปเลย เขาจะพิมพ์แบบยิงยาวไปเลย ไม่มีเว้นวรรคเลย หรือใครมีวิธีอื่นไหม เราก็ใช้วิธีกด space bar ตลอด จึ๊กๆ เขาก็จะเว้นวรรคแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยเราพูดอะไรเขาจะพิมพ์ไปเรื่อย และความถูกต้องในการอ่านเสียงของเราค่อนข้างจะแม่นยำเมื่อก่อนเราใช้ใน ไลน์ หรือใช้ในมือถือในการพิมพ์ แล้วค่อยส่งมาในอีเมล แล้วค่อยเอามาก๊อปวางใน Word เราอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาค่อนข้างแม่นยำเชียว นี่ขนาดคำว่าก๊อปวางยังยังก๊อปวางเป็นภาษาไทยเลยค่ะ แบบนี้ก็ได้ ก็เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคุณครูเวลาจะคิดไอเดียอะไรจะได้ไม่ต้องติดขัดเรื่องการพิมพ์ ก็ประมาณนี้เอาเท่านี้ก่อน ส่วนอยากรู้ลูกเล่นอะไร ก็ลองถามมาได้นะคะ ถ้าเรากดหยุดตรงไมโครโฟนให้ไม่ให้เป็นสีแดงแล้ว เขาก็จะไม่พิมพ์แล้ว ก็เอาน้องแมวมาปรับ more option นะคะ ถ้าเป็น break text เขาก็จะคั่นระหว่างบรรทัด แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะคั่นแบบนี้ คั่นแบบนี้ ก็แล้วแต่ที่เขาจะคั่นให้เรา น่ารักจังเลยน้องแมว ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งแล้วกันแถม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  อันนี้จำไม่ได้ว่าใน Word มีไหมนะคะ สมมติเราเลือกอยากได้ตัวนี้รูปไมโครโฟนสีแดง เราต้องการให้เขาเป็นตัวหนาและตัวใหญ่กว่าเพื่อนหน่อย และใส่ให้เขาเป็นสีแดง และมันมีคำนี้ที่เราอยากจะไฮไลท์แบบนี้เหมือนกัน เราไม่ต้องไปสั่งคำสั่งตัวหนาเปลี่ยนไซส์ ตัวหนาเอ่ยเปลี่ยนไซส์เอ่ยแล้วก็ไปเลือกสีใหม่ เราไปอันนี้เลยค่ะ นี่ Paint Format ไปค่ะ อยากได้ตรงไหนคะ ไปคลุมตรงนั้น ปึ้ง เขาก็จะได้รูปแบบของตัวอักษรต้นแบบไปได้เลย นี่ง่ายดีชอบ จึ๊บ เอาใหม่ จึ๊บ โอ้ อันนี้ดี คุณครูเอาไปใช้กันนะคะ แล้วก็ อ๋อ เวลาทำงานแต่ละครั้งอะค่ะ เขาจะ auto save เพราะฉะนั้นตอนนี้งานเราจะไปอยู่ไหน งานเราจะไปอยู่ใน Drive เปิดเลยครับ นี่ทดสอบใช้ Google Doc เขาก็จะเปิดมา นี่ เป็นครบถ้วนจำนวนความหมดที่เราทำอยู่ เห็นไหมคะ เหมือนกันเดะเลยค่ะ ก็คือจะ auto save นั่นคือการทำงานออนไลน์ที่ดี เอาไว้ใช้กันค่ะ เนี่ยเขาก็จะมาอยู่ในนี้ ส่วนใน Drive ถ้าอยากจะจัดหน้าจอเรียกว่าอะไรอ่ะ จัดโฟลเดอร์ จัดระเบียบก็จัดได้ แต่ทุกครั้งที่ทำงานแล้วเขาเซฟออนไลน์ เขาจะมาอยู่ด้านนอกโฟลเดอร์หมดเลยนะคะเขาจะมาอยู่บนนอกโฟลเดอร์หมดเลย แบบนี้ ส่วนอยากจะจัดเข้าโฟลเดอร์ไหนจัดได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ข้อมูลไม่หาย โอเคนะคะ